ก่อนจะไปฟังคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หลายๆท่านที่มีประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นนายจ้างทำให้หรือนำส่งให้ตนเอง ท่านทราบหรือไม่ว่าสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับมีอะไรบ้าง หาคำตอบได้ในคลิปนี้ ประกันสังคมจะแยกออกเป็นสามมาตราดังนี้ หนึ่ง มาตราสามสิบสาม คือเงินสมทบประกันสังคมสำหรับผู้มีนายจ้าง สอง มาตราสามสิบเก้า คือเงินสมทบประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนโดยสมัครใจที่เคยอยู่ในมาตราสามสิบสามมาก่อน และจ่ายเงินสมทบก่อนออกจากงานไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน และลาออกจากงานไม่เกิน หก เดือน สาม มาตราสี่สิบ คือเงินสมทบประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนที่ประกอบวิชาชีพอิสระค้าขายและสมัครใจที่ไม่เข้าเงื่อนไขมาตราสามสิบเก้า โดยทั้งสามมาตราจะมีอัตรานำส่งไม่เท่ากันดังนี้ มาตราสามสิบสาม อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดจากเงินเดือนที่ได้รับทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้าง สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มาตราสามสิบเก้า จะอยู่ที่อัตรา สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน มาตราสี่สิบ จะมีทั้งหมด สาม อัตราคือ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และ สามร้อย บาทต่อเดือน มาดูกันว่าแต่ละมาตรามีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง เริ่มจากมาตราสามสิบสาม สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ คุ้มครองกรณีเจ็บป่วยทั่วไป กรณีประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน หรือเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต กรณีทันตกรรม กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีเสียชีวิต กรณีชราภาพ กรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีว่างงาน มาตราสามสิบเก้า คุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีสงเคราะห์บุตร กรณีชราภาพ มาตราสี่สิบ จะมีสามทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งคือ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน จะคุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต ทางเลือกที่สอง นำส่ง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะคุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีชราภาพ ได้รับเงินก้อนพร้อมดอกเบี้ย ทางเลือกที่สาม นำส่ง สามร้อย บาทต่อเดือน จะคุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีชราภาพ ได้รับเงินก้อนพร้อมดอกเบี้ย กรณีสงเคราะห์บุตรได้รับรายเดือนตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ขวบ จะเห็นได้ว่าในแต่ละมาตราทั้งเงินนำส่งและสิทธิประโยชน์ก็ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านเข้าเงื่อนไขไหน และมีกำลังพอที่จะนำส่งเงินสมทบไหวแค่ไหนในแต่ละเดือน อย่างไรก็ตามก็ยังมีรายละเอียดที่ไม่ได้กล่าวมาข้างต้น คลิปนี้เป็นเพียงสรุปสั้นๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพของสิทธิประโยชน์ในแต่ละมาตราของเงินสมทบทุนประกันสังคม ไม่ว่าท่านจะนำส่งในมาตราไหนหรือทางเลือกไหน ก็ขอให้ท่านพิจารณาก่อนว่าตัวเองไหวแค่ไหน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรา ปลอดภัยปลอดโรคและปลอดหนี้ด้วยนะครับ
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ